3 ขั้นตอนในการขออย.อาหาร สำหรับผู้ประกอบการ SME ที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับอาหาร และอยากจะได้อย.อาหารสินค้าของคุณจะต้องทำยังไงนะคะวันนี้พี่มนจากเพจพี่มนเล่าเรื่องอย.จะมาเล่าขั้นตอนง่ายๆ 3 ขั้นตอนที่ทำให้สินค้าของคุณได้มีอย.อาหารสมใจนะคะ เริ่มจากขั้นตอนที่ 1 เลย ขั้นตอนนี้เราเรียกว่าขั้นตอนการขอตรวจประเมินสถานที่นะคะเราจะต้องทำเรื่องขอตรวจประเมินสถานที่ผลิตของเราก่อนนะคะโดยขั้นตอนก็คือ 1 ทางผู้ประกอบการ SME จะต้องเตรียมสถานที่ของคุณ ให้สถานที่ผลิตอาหารของคุณเนี่ยสอดคล้องตามกฎเกณฑ์และหลักการของอย.นะคะและก็เตรียมเอกสารให้ถูกต้องตามที่อย.ต้องการนะคะหลังจากที่เราเตรียมสถานที่และเอกสารแล้ว เราก็นำเอกสารชุดเนี้ยไปยื่นนะคะถ้าเป็นกรุงเทพก็ไปยื่นได้ที่สำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาในกระทรวงสาธารณสุขนะคะถ้าเป็นต่างจังหวัดก็ต้องไปยื่นที่สาธารณสุขจังหวัดนะคะและเมื่อเจ้าหน้าที่พิจารณาเอกสารของเราทุกอย่างว่าเอกสารของเรานั้นถูกต้องเรียบร้อยแล้ว เจ้าหน้าที่ก็จะให้เราเนี่ยไปยื่นในระบบนะคะเมื่อเรายื่นในระบบขอตรวจสถานที่แล้ว เราก็จะต้องชำระค่าตรวจสถานที่นะคะเบื้องต้นก็คือ 3,000 บาทนะคะเมื่อเราชำระ เงินเรียบร้อยแล้ว ทางเจ้าหน้าที่ก็จะนัดตรวจสถานที่เรานะคะก็จะโทรมาแจ้งเราว่าเราพร้อมให้เขาพร้อมให้เราเข้าพร้อมให้เจ้าหน้าที่เข้าตรวจเมื่อไหร่นะคะเจ้าหน้าที่ก็จะมาตรวจสถานที่ตามวันและเวลานัด นะคะขั้นตอนนี้เราเรียกว่าขั้นตอนการตรวจประเมินสถานที่ ซึ่งเจ้าหน้าที่อย.ก็จะมาตรวจสถานที่จริง ว่าสถานที่ของเราเนี่ยถูกต้องสอดคล้องตามหลักเกณฑ์อย.และตามเอกสารที่เราส่งเข้าไปไหมนะคะขั้นตอนนี้เรียกว่าขั้นตอนการตรวจสถานที่นะคะ เมื่อเจ้าหน้าที่มาตรวจสถานที่แล้วพบว่าสถานที่ทุกอย่างของเราเรียบร้อยถูกต้องตกตามเกณฑ์อย.เนี่ยก็จะออกใบให้เรา1ใบนะคะเราเรียกใบนั้นว่าใบแจ้งผลตรวจประเมินสถานที่นะคะก็เสร็จไปละขั้นตอนที่1นะคะมาสู่ขั้นตอนที่2เมื่อเจ้าหน้าที่ออกใบตรวจรับรองสถานที่แล้วจะมาสู่ขั้นตอนที่2กันนะคะขั้นตอนที่2เราเรียกว่าขั้นตอนการขอเลขใบอนุญาตผลิตอาหารนะคะซึ่งอันเนี้ยจะแบ่งเป็น2ประเภทนะคะคือถ้า SME ผู้ประกอบการใดรายใดมีเครื่องจักรในการผลิตเนี่ยไม่เกิน50แรงม้าหรือกำลังคนไม่เกิน50คนเราจะเรียกขั้นตอนนี้ว่าขั้นตอนการขอรับเลขสถานที่ผลิตไม่เข้าข่ายโรงงานนะคะแต่ถ้า SME ท่านรายใดมีเครื่องมือเครื่องจักรในการผลิตมากกว่า50แรงม้าหรือกำลังคนมากกว่า50คนขั้นตอนนี้จะเรียกว่าขั้นตอนการขอใบอนุญาตผลิตอาหารเพราะฉะนั้น SME ทุกท่านจะต้องดูที่ เครื่องมือเครื่องจักรของเราก่อนนะคะว่าเกิน 50 แรงม้าหรือไม่จะได้เวลาเข้าไปขอจะได้ขอไม่ผิดนะคะถ้าต่ำกว่า 50 แรงม้า คือการขอรับใบอนุญาตผลิตอาหารไม่เข้าข่ายโรงงาน หรือเราเรียกกันว่าสบ1นะคะ แต่ถ้าเกินเราจะเรียกว่าใบอนุญาตผลิตอาหารหรืออ1นะคะขั้นตอนนี้เราก็จะแค่เข้าไป submit เอกสารในระบบเท่านั้น โดยที่เราจะต้องเอา submit แนบไปกับใบตรวจประเมินสถานที่ที่ทางอย.ออกให้เราแล้วในขั้นตอนที่ 1 แนบกันไปด้วยนะคะขั้นตอนนี้เป็นการขั้นตอนของการแนบเอกสารเท่านั้นนะคะ เมื่อทางระบบรับเอกสารของเราทั้งหมดเข้าไปเรียบร้อยแล้ว ทางเจ้าหน้าที่ก็จะตรวจเอกสารของเราอีกครั้งในระบบนะคะเมื่อเอกสารทุกอย่างเรียบร้อย ก็จะมาถึงการขั้นตอนของการชำระค่าใบอนุญาตกันนะคะถ้าเป็นแบบสบ1ก็คือใบรับเลขผลิตไม่เข้าข่ายโรงงาน อันนี้ค่าธรรมเนียมอยู่ที่ 1,000 บาทนะคะแต่ถ้าเป็นอ1ก็คือใบอนุญาตผลิตอาหาร ค่าธรรมเนียมจะอยู่ที่ 2,000 บาทนะคะนี่คือขั้นตอนที่2นะคะเท่ากับว่าสถานที่ของเราได้รับใบอนุญาตเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็จะสามารถไปสู่ขั้นตอนที่ 3 ได้แล้วค่ะ ขั้นตอนที่ 3 นะคะ ก็จะมาถึงขั้นตอนสำคัญแล้วค่ะ ก็คือขั้นตอนของการขอเลขสารบบอาหารนะคะหรือเราเรียกกันว่าเลขอย.อาหารนั่นเองนะคะซึ่งก่อนที่ผู้ประกอบการจะถึงขั้นตอนที่ 3 ผู้ประกอบการจะต้องรู้ก่อนว่าสินค้าของเราเนี่ยอยู่ในอาหารหมวดไหน เพื่อเราจะได้เลือก ใบจดแจ้งหรือใบเลือกการ จดอย.อาหารได้ถูกต้องนะคะ ถ้าสินค้าของเราเป็นสินค้าเช่นอาหารทั่วๆไป หรืออาหารที่ต้องมีฉลากนะเช่น ขนม อาหารพร้อมบริโภค อาหารพร้อมบรรจุเสร็จนะคะ พวกนี้เราจะต้องเลือกเป็น เอกสารที่เราเรียกว่าสบ7นะคะ เป็นการจดแจ้งรายการอาหารโดยที่ไม่ต้องแจ้งสูตรส่วนประกอบนะคะ เราเรียกอันนี้ว่าสบ7นะคะ แต่ถ้าอาหารของเราอยู่ในอาหารกลุ่มที่เป็นอาหารกำหนดคุณภาพมาตรฐานนะ เช่นน้ำดื่มในภาชนะบรรจุปิดสนิทนะคะ หรืออาหารในภาชนะบรรจุปิดสนิท หรือผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร พวกนี้จะอยู่ในกลุ่มนี้นะคะ เราจะต้องเลือกประเภทของการจดแจ้งเป็นสบ5นะคะ เพราะฉะนั้นขั้นตอนนี้คือขั้นตอนของการจดเลขสารบบอาหารขึ้นทะเบียนสารบบอาหารนะคะ ซึ่งขั้นตอนนี้เป็นการ submit เอกสาร ซึ่งเอกสารส่วนใหญ่ที่ใช้ก็คือสูตรต่างๆของเรานั่นเองแหละค่ะ ว่าสินค้าของเราเนี่ยประกอบด้วยองค์ประกอบอะไรบ้าง สูตรส่วนผสมแต่ละอย่างมีอะไรบ้างนะคะ ซึ่งอันนี้จะต้องจดแจ้งเข้าไปในระบบนะคะ แล้วเมื่อเอกสารแต่ละอย่างก็จะมีการให้เรา submit เอกสารตามที่อย.แนะนำนะคะ เมื่ออันนี้เป็นการจดแจ้งผ่าน e-submission นะคะ ทางผู้ประกอบการสามารถเข้าไปจดแจ้งใน e-submission ได้เลย เมื่อเราคีย์ทุกอย่างข้อมูลทุกอย่างเสร็จแล้วเนี่ย เราบันทึก พอบันทึกเสร็จปุ๊บ ทางระบบจะเรียกเอกสารแนบเองนะคะ เราก็ไปดูว่าในระบบเรียกเอกสารอะไร เราก็ไปแนบเอกสารตามที่ระบบเรียกมานะคะ แล้วเมื่อแนบเอกสารเสร็จปุ๊บ เราก็ submit ไปอีกรอบหนึ่งนะคะ ขั้นตอนถัดไปก็คือการ submit เอกสารแล้ว เมื่อเอกสารทุกอย่าง submit เสร็จปุ๊บ คราวนี้ก็ถึงเวลาแล้วค่ะ รอค่ะ รอเจ้าหน้าที่พิจารณานะคะทางเจ้าหน้าที่ก็จะพิจารณาว่าเอกสารที่เรา submit ไปเนี่ยครบถ้วนสมบูรณ์แค่ไหน ถ้าครบถ้วนเราก็จะได้เลขสารบบเลขจดแจ้งมา ถ้าไม่ครบถ้วนทางระบบก็จะเตือนเราว่าต้องแนบเอกสารอะไรเพิ่ม เราก็ไปแนบเอกสารเพิ่มนะคะ เห็นไหมคะ ขั้นตอนก็มีแค่ 3 ขั้นตอนเท่านั้นค่ะสำหรับผู้ประกอบการ SME อาหารที่อยากได้อย.อาหาร ก็แค่ทำ3ขั้นตอนตามที่พี่มนแนะนำคือ 1. เริ่มจากการขอตรวจประเมินสถานที่ 2. การขอใบอนุญาตสถานที่ผลิต และ 3. ขั้นตอนการขอเลขรับสารบบนะคะ 3 ขั้นตอนง่ายๆ เท่านั้นผู้ประกอบการ SME อาหารก็จะมีอย.อาหารติดที่สินค้าของคุณตามต้องการแล้วค่ะ สำหรับคลิปดีๆอย่างนี้ สาระดีๆสำหรับเรื่องอย.สามารถติดตามพี่มนได้ในเพจพี่มนเล่าเรื่องอย.นะคะ ใครมีคำถามมีคอมเมนต์อะไร พิมพ์มาในคอมเมนต์ได้เลยนะคะ เดี๋ยวพี่มนจะไปตอบให้ค่ะ แล้วพี่มนฝากนะคะ ฝาก Subscribe YouTube เพจพี่มนเล่าเรื่องอย.และ Facebook เพจพี่มนเล่าเรื่องอย.ด้วยค่ะ แล้วพบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ